アリセ・イン・ダーティランド。
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Alice Alice in Dirty Land ครับ วันนี้เราอยู่กับ patch ใหม่นะครับ patch ของตัวของ Operation Void Edge นะฮะวันนี้จะมารีวิวตัวละครนะฮะสองตัวนะครับที่เข้ามาใหม่ใน patch นี้นะครับ ตัวละครฝั่งบุกได้แก่ยาน่าแล้วก็ตัวละครฝั่ง Defender ได้แก่ Oryx ครับ สำหรับฝั่ง Attacker นะครับผมตัวของ Operator ยาน่านะครับผม เป็นตัวละครที่มี speed สองนะครับ Armor สองนะครับ มีความสามารถในการสร้างโดรนนะฮะผม มี loadout ดังนี้นะครับผมเป็นปืนของ Ash กับปืนของตัวของ Nomad นะครับผม แล้วก็ปืนพกจะเป็น เอ็ม เค วัน เก้า มม แล้วก็ gadget จะมี สอง อย่างที่เป็นตัวของระเบิด แล้วก็ระเบิดควัน โอเคครับสำหรับตัวของความสามารถโฮโลแกรมของตัวของยาน่านะครับผม เมื่อเราทำการกดใช้ skill เนี่ย ยาน่าจะทำการส่งโฮโลแกรมของเราไปนะฮะ โดยโฮโลแกรมของยาน่าเนี่ยจะมีความเหมือนกับยาน่าทุกอย่างนะครับ รวมถึงกระทั่ง skin ปืนแล้วก็ skin ตัวครับ เมื่อเราทำการใช้โดรนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเราใช้กด skill กลับอีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะ recharge นะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าหากถ้า ตอนที่เรา recharge กลับเนี่ยเราไม่ได้ recharge กลับเอง แต่เป็นการโดรนถูกทำลายเนี่ย จะทำให้การ recharge เนี่ยค่อนข้างช้าครับ ด้วยตัวลาน่านั้นนะครับ มีปืนที่ดีแล้วก็ค่อนข้างคล่องตัวสูงนะฮะทำให้เป็นตัวที่ยิงเก่ง แล้วก็ยังมี skill ที่สามารถช่วย support แนวหน้าได้ และสิ่งที่ support แนวหน้าได้ก็ยังมีระเบิดอีกนะฮะ หากใช้ดีๆเนี่ยทำให้พลิกสถานการณ์ได้เลยครับ ทำให้โอเปอเรเตอร์ยาน่าเนี่ยเหมาะกับการที่เป็นตำแหน่ง support และหากตัวยิงหลักตายเนี่ยเราสามารถไปยิงแทนได้นะฮะ แต่ตัวโดรนของหรือ skill ของยาน่านั้นประสิทธิภาพอาจจะน้อยลง หากไม่ทำการ call out กับเพื่อนนะฮะทำให้ต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมบ้างนะฮะ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับสำหรับคนที่ชอบเล่นคนเดียวสักเท่าไหร่ฮะ สำหรับฝั่งของตัว Defender นะครับ จะเป็นตัวของ Oryx นะฮะ Oryx นะครับ เป็นตัวละคร Speed สอง Armor สอง นะครับ ความสามารถในการพุ่งทะลุผ่านกำแพงนะฮะ โอเค สำหรับ loadout ของเขานะครับผมก็ ปืนหลักก็จะเป็นตัวของ เอ็ม พี ห้า เนาะแต่จะไม่มีตัวของ scope ที่เป็น เอ คอก นะครับ อ่า แล้วก็ตัวเป็นลูกซอง เอส พี เอ เอส สิบสอง นะฮะ กับปืนพก สอง ปืนที่เป็นตัวของ Barif สี่หนึ่งศูนย์ แล้วก็ตัวของ ยู เอส พี สี่สิบ นะครับผม gadget ก็จะมี สอง อย่างนะครับผมกล้องกับตัวของบาร์ไฟนั่นเองครับ โดยส่วนตัวของ skill ของ Oryx เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่ามีอยู่สอง skill เลยนะครับผม skill แรกนะครับจะเป็นการวิ่งแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วระหว่างพุ่งเนี่ยเราไม่สามารถขยับซ้ายขวาได้นะฮะ โอเค และเมื่อเรานะครับวิ่งพุ่งใส่กำแพง อ่า มันจะทำการเจาะได้นะฮะ และมันจะลดเลือด อ่า เป็นระยะ สิบ หน่วย แล้วก็ลดชาร์จทั้งหมด สาม ชาร์จที่เราสามารถสะสมได้ครับ และอีกความสามารถหนึ่งของ Oryx นะครับ Oryx สามารถกระโดดข้ามผ่าน hatch ได้นะครับ ทีนี้นะครับ Oryx ก็จะเป็นตัวละคร Operator ตัวที่สองนะครับ ที่สามารถข้าม hatch ได้นะฮะ ด้วยตัว Oryx เนี่ยมันมีความคล่องแคล่วที่สูงมากๆครับ แล้วก็อีกอย่างเป็นตัวที่เป็น Operator ที่ เป็นตัวเดียวในเกมนะครับ ในฝั่งป้องกันที่สามารถผ่าน hatch ได้ทำให้ตัวมันเนี่ยเหมาะกับการเป็นที่เป็นตำแหน่ง Hard Roamer มากๆนะฮะ แต่ต้องระวังเพราะว่าการใช้ skill ของมันเนี่ยมันก็ส่งเสียงด้วยนะฮะทำให้มีความเสี่ยงสูง ที่ฝั่งตรงข้ามจะได้ยินครับ ทำให้มันเป็นตัวที่เก่งนะฮะ แต่มันก็เล่นยากนิดหน่อยเช่นกันฮะ และในอนาคตเนี่ยผมว่าตัวนี้อาจจะอาจจะนะ อาจจะโดนแบนบ่อยกว่าแคปก็เป็นได้นะ <laughs> เพราะตัวมันเก่งมากๆนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครของ Operation Void Edge นะฮะ สำหรับตัวของ Iana และ Oryx นะฮะ สงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับที่ใต้ล่างนะฮะ ใต้ตรงกล่องคอมเมนต์ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยละครับผม ก็ได้เป็นกำลังใจให้ผมมากๆ ก็ได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ